สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาพานักเรียนนะคะ แต่งกลอน อยากแต่งกลอนเป็น
ตัวเองเป็นครูคศ4ภาษาไทย แต่ว่าเคยเป็นเด็กที่สอบตกภาษาไทยมาก่อนค่ะ ตกที่ได้เกรด0เลยนะคะ ที่เราตกเพราะเราเกลียดวิชานี้ เราลองปรับตัวปรับใจใหม่ หลังจากเทอม1ได้เกรด0พอเทอม2เราทำใจให้ชอบ เราก็เลยได้เกรด4เลย แล้วก็ได้เกรด4ภาษาไทยมาตลอด ทำให้เด็กรู้สึกรัก รู้สึกชอบในการเรียน ต้องรู้สึกว่าการเรียนไม่น่าเบื่อ เด็กทุกคนพัฒนาได้
เป็นคู่แต่เราอยู่ตอนนี้ก็คงยังไม่สะดวกเนาะเราต้องเว้นระยะห่างใช่ไหม
ต้องมีวิธีการใดวิธีการหนึ่ง ที่เหมาะสมกับเด็กแต่ละคน ครูแหม่มจึงเป็นคนที่มีสื่อการสอนในการพัฒนานักเรียนในทุกๆด้าน ซึ่งสื่อส่วนใหญ่นั้นนะคะ ที่ถนัดก็คือการสร้างหนังสือสำหรับเด็ก
ครูแหม่มพาทำกลอนค่ะ
แต่งกลอนแล้วก็เอาไปพิมพ์ลงในคอมพิวเตอร์
สอนเรื่องภาษาไทยเกี่ยวกับกลอน
แต่งกลอนค่ะ และก็แต่งเรื่องอยู่ในคอม สร้างตัวละครในคอม และก็บันทึก
สอนภาษาไทยครับ แล้วก็ สอนคอมพิวเตอร์ด้วยครับ
ผมได้เรียนคอมพิวเตอร์กับครูมนัญญาด้วย
หนังสือสำหรับเด็กเนี่ยมันมีประโยชน์มากกว่าที่เราคิดนะคะบอกสื่อที่มีสีสันจะช่วยดึงดูดความสนใจของสมอง นิทานช่วยเสริมสร้างจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ หนังสือของครูแหม่มเนี่ยไม่ใช่พัฒนาได้แค่อ่านออกเขียนได้นะคะ มีหนังสือชุดนิทานสระ ซึ่งแก้ปัญหาเด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้นะคะ หนังสือนิทานส่งเสริมคุณธรรม การพัฒนาอ่านจับใจความ หลังจากที่เราสอนอ่านแล้ว เราก็ทำแบบฝึก ซึ่งจะสามารถโยงไปสู่ทักษะการเขียนเชิงสร้างสรรค์ด้วย เด็กของครูแหม่มป.3 นะคะ สอบข้อสอบระดับชาติวิชาภาษาไทยได้ 100 คะแนนเต็มนะคะ เพราะฉะนั้นโรงเรียนไม่ว่าจะอยู่ในเมืองและอยู่ห่างไกล มันไม่ใช่ปัญหา มันอยู่ที่ว่าครูมีกระบวนการพัฒนาเด็กไหม เมื่อเด็กสอบตก เราต้องถามตัวเองก่อนว่า เราเคยรู้มาก่อนวันตัดสินผลการเรียนไหมว่าเด็กเราเรียนอ่อน แล้วถ้าเรารู้เนี่ยเราเคยสร้างสื่อพัฒนาเขาไหม ไม่ใช่ว่าพอเขาสอบตก เราโทษเขา เราโยนปัญหาทุกอย่างให้กับเขา โดยที่เราไม่ได้มองตัวเอง
ใส่ปลาให้
ฉันกิน รสอร่อยดี ฉันนั้นไปนาเห็นปลามากมาย และฉันไปขาย คุณยายใจดี ฉันชอบกินนมไม่ขมรสหวาน ฉันกินมานานต้องการกินอีก
ฉันนั้นไปนาหาปลากับพ่อ อันนี้นะคะ
เราก็เป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในการพัฒนาการเรียนการสอน ดังนั้นเราจึงอยากถ่ายทอด อยากให้ครูคนอื่นๆนะคะ ได้มองเห็นแนวทางพัฒนาเด็ก เราสอนโรงเรียนในชนบท ถ้าเราพัฒนาเฉพาะเด็กของเรา ปีหนึ่งเด็กรุ่นหนึ่งอาจจะมีแค่10 คน 15 คน เพราะโรงเรียนเราขนาดเล็ก แต่ถ้าเราพัฒนาแม่ไก่ ซึ่งเป็นคุณครู แล้วคุณครูเหล่านั้นเนี่ยเอาไปพัฒนาเด็กของตัวเอง ครูแต่ละคนก็พัฒนาเด็กได้เป็นหมื่นเป็นแสนนะคะ ทั้งประเทศอย่างเงี้ย ครูแหม่มก็ ตัดสินใจนะคะพัฒนาเทคนิคการสร้างหนังสือส่งเสริมการอ่านโดยใช้ clip art เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเรามาสร้างหนังสือของตัวเองจากนั้นเราพาเด็กสร้างเด็กสามารถสร้างสื่อการสอนได้ เด็กมีจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์เราต้องเชื่อมั่นนะคะว่าเด็กสามารถที่จะสร้างสื่อเหล่านี้ได้โดยที่มีครูเป็นผู้แนะนำพาทำทุกขั้นตอนตั้งแต่ออกแบบข้อสอบทดสอบการทำแบบทดสอบหรือการสัมภาษณ์ได้หมดแล้วคุณแหม่มก็เขียนหนังสือประกอบการอบรมนะคะซึ่งคุณครูเนี่ยสามารถที่จะไปดูย้อนหลังได้
คุณครูมนัญญานะครับท่านเป็นวิทยากรที่มีความสามารถ
จากเดิมเรื่องของการทำสื่อก็ไม่ค่อยคล่องพอได้รับการอบรมก็ได้เทคนิค
ถ้าเกิดว่าเอามาประยุกต์กับวิชาที่ผมสอนเองคือวิชาคณิตศาสตร์เหมือนกับสร้างโจทย์ปัญหาอย่างเงี้ยถ้าเรามีตัวการ์ตูนเข้ามาแทรกด้วยเนี่ยจะทำให้เด็กเกิดความสนใจ แล้วก็มีความกระตุ้นให้เขาที่อยากจะเรียนมากขึ้น
เมื่อจบโครงการอบรมแล้วคุณครูเขาก็ยังติดตามช่วยเหลือนะคะ เราจะมีไลน์กลุ่มออนไลน์ของคุณครูมนัญญานะคะ คุณครูก็จะเข้ามาให้คำปรึกษาแล้วก็แชร์ความรู้ต่างๆ ตอบปัญหาเวลาใครมีปัญหา
ชอบมากนะคะ ตรงนี้ทำให้ทำได้คล่องขึ้น
ประทับใจแล้วก็ ภูมิใจอะค่ะที่วันนี้เรามีสื่อใช้เป็นของตัวเองจริงๆ แล้วก็ทำได้เองไม่ต้องไปซื้อใครอีกแล้ว แล้วก็ ประหยัดค่าใช้จ่ายเรามากเลยค่ะ
การศึกษาไม่เคยกล่าวไว้ว่าเด็กทุกคนต้องเก่งเท่ากันศักยภาพมีแค่ไหนพัฒนาได้เท่านั้นเคล็ดลับทุกอย่างเราไม่มีการหวงเราให้หมดเพราะจุดหมายปลายทางของครูทุกคนในแผ่นดินนี้ ก็คือเด็กเมื่อเรามีจุดหมายปลายทางเดียวกันอะไรที่เราช่วยกันได้เราต้องช่วยเพื่อให้เดินไปในทางเดียวกันสู่จุดมุ่งหมายเดียวกันคือคุณภาพของเด็กไทยค่ะ